สวัสดีค่ะ บรรยากาศในโครงการนิทรรศการภาพถ่ายภายในงานเต็มไปด้วยนักศึกษาชั้นปีที่
แล้วก็น้องๆนักศึกษาที่น่ารักทุกท่านนะคะคะ
สามและปีที่สี่ประมาณหนึ่งร้อยกว่าคน และนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนิทรรศการภาพถ่ายได้มีความสนใจเกี่ยวกับการถ่ายภาพเป็นอย่างมากนะคะ
ท่านเป็นศิลปินดีเด่นสาขาการถ่ายภาพจากจัง
อ่ารูปนี้มาดูรูปที่ผมชอบถ่ายเหมือนกันรูปนี้รูปสาวๆสวยๆ เป็นที่นิยมกันเดี๋ยวนี้ถ้าถ่ายรูปต้องถ่ายรูปสาวๆรูปนี้ดูที่ไหนครับว่าความเร็วชัตเตอร์สูง ดูตรงไหน ว่าความเร็วชัตเตอร์สูง ใช่ของเส้นผมได้ครับผมให้นางแบบเนี่ยเดินผ่านหน้ากล้อง อย่างเร็วเลย ให้เดินนะไม่ใช่ว่าให้หยุดแล้วให้ลมพัดนะ ให้เดินเลยให้เขา action เลย แล้วผมก็ถือกล้องแล้วก็หันกล้องตามไป ถ่ายขณะที่เขากำลังเคลื่อนไหว ผมใช้ความเร็วชัตเตอร์สูงมากๆสังเกตดูเส้นผมเนี่ยหยุดนิ่งเลยครับปลิว ยิ่งให้ยิ่งให้เห็นชัดแค่ไหนให้ถ่ายรูปย้อนแสงด้วยจะยิ่งเห็นชัดแล้วก็ถ้าให้ดูดีขึ้นอีกหน่อยไปทำผมสีซะหน่อยอ่าแทนที่จะเป็นสีผมสีดำใช่ไหมครับก็ไปย้อมให้เป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองผมที่ที่อยู่ในริมๆเนี้ยก็จะยิ่งส่องประกายนะเวลาเราถ่ายฝรั่งเนี่ยอ่าอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้เนี่ยที่เขายกขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้ถ่ายง่ายถ่ายย้อนแสงนะเวลาถ่ายเนี่ยให้ให้ดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังแต่ระวังหน้ามืดนะ ระวังหน้าหน้ามืดนี่ไม่ใช่ว่าหน้ามืดเรื่องนู้นนะคือหน้าดำหน้าดำ มันมีภาษาไทยแปลได้สองอย่างหน้ามืดนี่แปลว่าหน้าดำกับ ใจละลาย กับใจละลายหน้ามืดใจละลายเป็นลมก็เป็นลม ใช่ใช่ตอนเด็กๆมีนะ ตอนเด็กผมจำได้ว่าเวลาเข้าแถวเนี่ยเด็กหน้ามืดกันเยอะไม่ใช่ว่าเด็กมีอารมณ์เลยนะเพียงแต่ว่าตาลายเป็นลมคือหน้ามืดล้มลงหน้าแถว ใช่ไหม เวลาไปเข้าค่ายด้วยนะถือว่ายืนนานๆ
ภายในงานเต็มไปด้วยภาพถ่ายที่สวยงามจำนวนกว่าสิบภาพ ซึ่งภาพถ่ายแต่ละภาพมีความหมายที่ช่างภาพมืออาชีพถ่ายไว้และนำมาโชว์ เพื่อให้นักศึกษาได้ชมและสามารถตีความหมาย ภาพถ่ายแต่ละภาพสื่อถึงอะไร ซึ่ง
อันนี้ที่มะละกามี
ภายในงานก็ได้มีวิทยากรบรรยายภาพและให้ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพอีกด้วย
ถ้าไม่มีแสงก็พูดไม่ได้
อันนี้ก็
ดิฉันชื่อนางสาวยามิลากาเจนะคะ เป็นตัวแทนของนักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ ค่ะ จากการที่ได้เข้าร่วมงานภาพถ่ายในวันนี้นะคะ
อันนี้ก็ของไม่จ่าย
ดิฉันคิดว่านักศึกษาทุกคนนะคะ ได้ความรู้มากมายจากวิทยากรวันนี้นะคะ ซึ่งเรามีเกียรตินะคะ ได้รับเชิญวิทยากรที่เป็นศิลปินระดับประเทศเลยนะคะ ค่ะ ภาพถ่ายวันนี้นะคะก็จะมีภาพถ่ายที่หลากหลายนะคะ ที่สามารถสร้างจินตนาการให้เรา อย่างเช่นนะคะ ภาพถ่ายภาพนึงเนี่ยสามารถทำให้เรามีความคิดมีจิตสำนึกที่อยากจะถ่ายภาพนี้ด้วยค่ะ
โครงการนิทรรศการภาพถ่ายจัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ได้เข้ามาชมภาพถ่ายในแต่ละชิ้นงาน และศึกษาหาความรู้ถึงแนวทางในการถ่ายภาพเพื่อเป็นประสบการณ์ในการศึกษาและทำงานในอนาคตต่อไปนะคะ